คอนคนโก้วันนี้ทุกคนคือแบบ เล่นแล้วไง เวลาเขาจะเร็วกว่าเราเนาะดูแสงแดดแล้วคนแบบว่าทุกคนดูสิ มีกันอยู่แค่เนี้ย คนที่ไปดูน้องมีแต่ FC น้องจริงๆเห็นแล้วก็แบบ แต่เขาบอกว่ามันเป็นการผิดพลาดของ คนจัดงานนะทุกคนเขาโปรโมทงานไม่ค่อยดีแล้วก็แบบ เนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้อ่ะ แจ๊สอ่ะเขายังไม่ได้ขึ้นเลยไม่ได้เล่นเลยเพราะน้องนุกเล่นก่อนแล้วก็พี่ก้องเสร็จก็ มาแจ๊สปรากฏว่าแจ๊สเขาไม่ได้เล่นเพราะว่าทางนู้นเขาไม่ให้เล่นมันเลยเวลาค่ะเขากำหนดเวลาให้เล่นถึงแค่3 ทุ่มหลังจากนั้นเขาไม่ให้ใช้เสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้แล้วมาวันนี้น้องก็เล่นก่อนแล้วก็ต่อด้วยพี่แจ๊สแล้วก็พี่ก้องเป็นคนสุดท้ายรอดูว่าจะยังไง คนจะมีไหมของพี่แจ๊สก็พอๆกับน้องเลยทุกคน แจ๊สชวนชื่นนะคะ ก็พอๆกับน้องเราเลยคือแบบของน้องเราก็ยังมี FC เนาะของพี่แจ๊สเขาก็อาจจะมีเพราะว่าปุ่มก็ไม่ได้ดูเพราะว่าเราไม่ใช่ FC เขาไง อันนี้ต้องขอบคุณ FC เราที่อยู่ทางนู้นเขาไลฟ์ให้ดูน่ารักมาก แล้วสงสารผู้จัดเนาะเขาพี่ก้องยังพูดเลยพี่ก้องไลฟ์เมื่อกี้นี้พี่ก้องยังพูดเลยเป็นการผิดพลาดแล้วโปรโมทอะไรแล้วค่าบัตรแพงมาก แล้วโปรโมทไม่ดีแล้วแบบว่า เมื่อวานนี้คนดูอยู่ประมาณ30คนวันนี้น่าจะ40พี่ก้องพูดอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบ แต่น้องเต็มที่มากเก่งมากน่ารักมากสุดยอด
เราสู้ไหมเราสู้ไหมพี่จ๋าพี่จ๋าพี่ สู้มากทุกคนทุกคนมีแต่แฟนคลับ สู้ไหม ไลฟ์สดไลฟ์สดนะ ทุกคนดิ มีแต่แฟนคลับทุกคน
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวบ่าวไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสัวสองสวยเกินใคร สวัสดีจ้า ส่วนกลิ่นหอมหวนนั้นชวนใจแค่กินทานไปทานแลกลงปีกดอกสีแดงน่าชวนชมแล้วมันแลมาดองตัวทางป่า บุษบาตาคมเอาไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวบ่าวไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลอง มาสู่สวยเกินใคร โอ้คนเป็นพันเลย ให้เขาเด็ดให้เขาโดดเด็ดแล้วก็ส่งมาเรือให้เขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปหรือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นอะไรเขาไม่รักเธอแล้วดูตัวมันไปพอเขาเชิญพอเขาชมเธออย่าไปลงมางมงายที่เขาแล่นว่ารักแต่อารมณ์คงใครเขานั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดวงดอกไม้ โซนา ว้าว Let's go ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ มินนี่ ชื่ออะไรจำได้ปะ กุสุมาตาเข้ามาไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบาไม่พอใครใครก็อยากจะเล่น
มีแต่แฟนคลับนุกแม่
กุสุมาสวยสวยเกิน
ประ มาณ10 กว่าคน
ว้าว ให้เขาเด็ดให้เขาโดนเสร็จแล้วก็ส่งมาเรื่อยเขาได้ปักเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นอะไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัว พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแต่คารมคมคายเขานั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดวงดอกไม้ เชิญ สวัสดีพี่ๆทุกคนหน้าเวทีด้วยครับ ว้าว มิสแกรนด์รายงานตัวอย่างเป็นทางการครับ ด้านหลังส่งเสียงหน่อยเลย
ได้ได้ได้
ใจมันลงเป็นเดินยังแสนจนลงสาวมาลาผู้ขาดังดินเธอกินดาวจนว่าลืมแล้ว ยืนคุยกันดีกว่าผมว่า ไม่ต้องฟังเพลงหรอก
เจ้ามา เจ้ามา
เข้ามาเข้ามา ที่เล่นเนี่ยผู้ใดเบิ้งเสร็จกูหน่อย เร็วเร็วเร็ว
ทีมงานเยอะดูออก
Come on man come on man ทีแรกคิดว่าหน้าเวทีเป็นทีแรกนึกว่าไอ้หน้าเวทีเป็นคนอยู่ที่นี่มาดูคอนเสิร์ตมองไปมองมาแม่งมากับกูหมดเลย
ยังไงครับ ลุก
ครับ
ด้านหลังเลยเหลืออีก2เพลงเราจะลงแล้ว
เร็วเร็วเร็ว come on come on โลกนี้อยากไปอาลาดนะบอกก่อน เร็วเร็ว บอกไปวะ ขึ้นมาไหนต่อ ขึ้นยังไง เอ๊ะขึ้นนี่เพื่อน เปลี่ยนแมงชิวๆนะ ไปที่เฮาตัว ส่งเฮาบริวารเลยเอ๊ะขึ้นดู ขึ้นต่อนี่ มึงจะอายยังด้วยนี่ มันมีแต่ซุ่มเฮาเลยมึงอายไผด้วยนี่เอาดูเอาขึ้น
เอาสิครับ
นี่เห็นไหมสุดยอดมากพี่ชายเดี๋ยวให้นักดนตรีผมร้องเลยมาขึ้น
เดี๋ยว
ขึ้น มึงให้เกียรติเจ้าของงานเขาเห็นว่าเขาดังเบิ่ง เอา ขึ้น เอาขึ้น ขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีผมด้วยครับ
เฮ้ย ชาวเสร็จ ไม่ค่ะเอาจริงแล้ว
แม่งเอ้ยให้ขึ้นนั้นขึ้นผิดที่ มึงนักดนตรีมันกูถามดู ขี่คำขี่ไม้กูก่อน ตึง โอ้ยแม่งเอ้ย สวยเกินใคร
คนละเพลง อันนั้นบุษบาอันนี้อัปสรา
ของเลยตัวไปที่ห้องไง ช่วงห้องไง ขึ้นไปไหม คือเอาเสราลงฟ้าปลายตาพยาเพื่อเข้าใจว่าโลกเป็นเดินยังเสินจนลงสาวพลาผู้ขาดำดินสู่คิดดาวจนว่าลืมแล้ว เจ้ามาจากแพ้